มีคำหนึ่งที่เราใช้กันทุกวันเลยนะคะ แต่ถ้าลองหยุดคิดดูดีๆ จะพบว่ามันมีความย้อนแย้งในตัวเองแบบสุดๆเลย คำว่าชาติเนี่ยแหละค่ะ คือตามรากศัพท์เดิมในภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยคำว่าชาติหรือคำว่า Jati มันแปลตรงตัวเลยว่าการเกิด ซึ่งถ้าใครคุ้นเคยกับหลักพุทธศาสนาก็จะรู้ทันทีเลยว่าการเกิดนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทั้งหมด เป็นการเข้ามาในวังวนที่เรียกว่าวัฏฏะสงสาร แต่ก็น่าแปลกนะคะ ที่คำเดียวกันเป๊ะๆ พอถูกหยิบยืมมาใช้แปลคำว่า nation จากโลกตะวันตก ความหมายมันกลับเอ่อกลับตาลปัตรไปเลย กลายเป็นสิ่งสูงสุดที่ทุกคนถูกสอนว่าต้องยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องไว้ มันเกิดอะไรขึ้นตรงเนี้ยคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนความหมายของคำศัพท์เฉยๆ แต่มันคือการปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าของโลกทัศน์สองแบบที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
อ๋อ
ในทางวิชาการอาจจะใช้คำยากๆหน่อยนะครับว่า เป็นการชนกันของภววิทยาหรือ ontology สองชุด
คำว่าภววิทยานี่เป็นศัพท์ที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆสำหรับคนฟังนี่มันหมายถึงวิธีมองความจริงสองแบบที่ต่างกันสุดขั้วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แบบหนึ่งมองว่าชาติหรือการเกิดเป็นสภาวะทางจิต เป็นสัจธรรมสากล แต่อีกแบบมองว่าชาติหรือ nation เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาในประวัติศาสตร์
ถูกต้องเลยครับ คือการมองความจริงคนละชุดกันเลย เพื่อจะคลี่คลายความซับซ้อนเนี่ยให้เห็นภาพชัดเจน วันนี้เราจะลองไล่เรียงการเดินทางของคำว่าชาติไปด้วยกัน สี่ ขั้นตอนหลักๆ ครับ
ค่ะ
หนึ่ง คือเราจะย้อนกลับไปดูรากเหง้าจริง ๆ ของมันในพุทธปรัชญา สอง คือมาดูกันว่าชาติเริ่มมีรูปร่างหน้าตาเป็นขอบเขตดินแดนขึ้นมาได้ยังไง สาม คือกระบวนการที่ชนชั้นนำใช้สร้างสำนึกร่วมของคนในชาติ และสุดท้ายเราจะมาสำรวจข้อถกเถียงในยุคปัจจุบันที่พยายามจะแยกรัฐออกจากชาติครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดแรกสุดเลย ความหมายของชาติในทางพุทธศาสนา ที่อยู่ในหลักธรรมสำคัญอย่างปฏิจจสมุปบาท ซึ่งหลักธรรมนี้อธิบายวงจรของความทุกข์ใช่ไหมคะ แล้วในหลักธรรมนี้ ชาติไม่ได้หมายถึงแค่การคลอดทางชีววิทยาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก ชาติในที่นี้หมายถึง การเกิดขึ้นของขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า
ครับ ซึ่งก็คือการประกอบรวมกันของร่างกายและจิตใจ หรือพูดง่ายๆคือ การเกิดขึ้นของตัวตนที่เรารู้สึกว่าเป็นเรานี่แหละครับ มันเป็นผลลัพธ์ปลายทางของกระบวนการปรุงแต่งทางจิตที่ซับซ้อน ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนะครับ ในทางธรรมเขาจะแยกเลยว่า การเกิดเนี่ยมีสองส่วน ส่วนหนึ่งคือรูปชาติ หรือร่างกายเราที่จับต้องได้
ค่ะ
แต่อีกส่วนที่เกิดพร้อมกันและสำคัญไม่แพ้กันคือ นามชาติ ซึ่งก็คือพวกจิตใจ ความรู้สึก ความจำ ความคิดของเรานี่แหละครับ
เดี๋ยวนะคะ ถ้าอย่างนั้น ชาติหรือการเกิดในทางธรรม ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวตอนเราคลอด แต่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกครั้งที่เราเกิดความรู้สึกว่า นี่คือตัวฉัน หรือนี่ของฉัน อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นการจัดประเด็นที่เฉียบคมมากครับ ในทางปรมัตถธรรมเป็นอย่างนั้นเลย คือชาติเกิดขึ้นในระดับขณะจิต หรือ momentary arising ด้วยซ้ำ
โห
ทุกครั้งที่ตาเราเห็นรูป หูได้ยินเสียง แล้วจิตมันเกิดการปรุงแต่งจนยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาว่า มีตัวกูของกูในทางนามธรรมแล้ว นั่นแหละครับคือชาติได้เกิดขึ้นแล้วในขณะจิตนั้นๆ
ถ้ามองแบบนี้ก็แปลว่าเราเกิดกันวันละเป็นพันเป็นหมื่นครั้งเลยสิคะ ทุกครั้งที่รู้สึกดีใจ เสียใจ โกรธ หรือยึดติดกับอะไรบางอย่าง
ใช่เลยครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่จุดที่ขัดแย้งกับแนวคิดชาตินิยมอย่างสิ้นเชิงเลยสินะคะ
ใช่เลยครับ มันนำไปสู่หัวใจสำคัญที่สวนทางกับชาตินิยมอย่างที่สุด นั่นคือพุทธพจน์ที่ว่า ชาติปิทุกขา
แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์
ครับ ดังนั้นเป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธ จึงไม่ใช่การดำรงรักษาชาติหรือการเกิดนี้ไว้ แต่คือการปฏิบัติเพื่อดับเหตุแห่งทุกข์ ไปสู่ความไม่เกิดอีก หรือสภาวะนิพพาน นี่จึงเป็นปมขัดแย้งที่ใหญ่มากว่า สังคมที่ยึดถือศาสนาที่สอนให้เราพยายามหนีออกจากการเกิด กลับสถาปนาอุดมการณ์ที่เรียกร้องให้คนยึดมั่นในชาติยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง
น่าทึ่งมากค่ะที่แนวคิดดั้งเดิมคือการหนีออกจากการเกิด แต่พอมาถึงยุคหลังๆ มันกลับกลายเป็นการสร้างขอบเขตของการเกิดแทน แล้วไอเดียเรื่องขอบเขตหรือพรมแดนแบบนี้มันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงในพื้นที่ที่เคยไร้เส้นแบ่งชัดเจนอย่างสยามคะ
คือก่อนยุคใหม่ รัฐในแถบอุษาคเนย์มีลักษณะที่นักวิชาการเรียกว่า รัฐแสงเทียน หรือมณฑลแมนดาลา
รัฐแสงเทียน
ครับ ลองนึกภาพแสงเทียนที่สว่างที่สุดตรงกลาง และความสว่างจะค่อยๆ จางลงเมื่อไกลออกไป อำนาจของกษัตริย์ที่เป็นศูนย์กลางก็เป็นแบบนั้นเลยครับ ไม่มีเส้นเขตแดนที่ขีดไว้ชัดเจน เมืองเล็กๆ เมืองหนึ่ง อาจจะส่งบรรณาการให้เมืองใหญ่หลายเมือง พร้อมกันได้เพื่อความอยู่รอด
โลกทัศน์ของคนคนตอนนั้นก็คงต่างจากเรามากเลยสินะคะ เหมือนกับว่าความสำคัญของเมืองไม่ได้อยู่ที่ขนาดพื้นที่ แต่อยู่ที่บารมีของผู้ปกครอง หรือ
ใช่เลยครับ
ความศักดิ์สิทธิ์ของเจดีย์สำคัญสำคัญตามคติไตรภูมิที่มองโลกเป็นแนวดิ่งมากกว่าแนวราบ
ถูกต้องครับ แต่จุดเปลี่ยนครั้งมโหฬารเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สี่ และ ห้า เมื่อสยามต้องเผชิญหน้ากับมหาอำนาจตะวันตก ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกทัศน์ของผู้คนไปตลอดกาล นั่นก็คือแผนที่หรือ cartography
แผนที่
ใช่ครับ ซึ่งแนวคิด ภูมิกายา หรือ geobody ของศาสตราจารย์ธงชัยวินิจกูล อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อย่างทรงพลังมาก ท่านชี้ว่าแผนที่ไม่ได้เป็นแค่การบันทึกภาพของสิ่งที่มีอยู่จริง แต่มันเป็นเครื่องมือที่สร้างรูปร่างและตัวตนของชาติขึ้นมาเป็นครั้งแรก
อธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ก็คือ เหมือนกับคนที่ไม่เคยเห็นหน้าตัวเองในกระจกมาก่อน แล้ววันหนึ่งมีคนเอากระจกมาให้ดูเป็นครั้งแรก จู่ๆก็เห็นรูปร่างหน้าตาของตัวเองชัดเจนขึ้นมาทำให้เกิดสำนึกถึงตัวตนที่มีขอบเขตแน่นอนขึ้นมาทันที
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยครับ กระบวนการขีดเส้นเขตแดนบนแผนที่ มันบีบบังคับให้พื้นที่ที่เคยเป็นสีเทาๆ ทับซ้อนกันอยู่ ต้องเลือกข้างให้ชัดเจน ว่าจะอยู่กับสยาม อังกฤษ หรือฝรั่งเศส มันทำให้สยามมีรูปร่างที่จับต้องได้เป็นครั้งแรก และเมื่อชาติมีร่างกายปรากฏบนแผนที่แล้ว จิตสำนึกของผู้คนก็เริ่มเปลี่ยนไป
เป็นภาพที่ชัดมาก แต่ก็น่าคิดนะคะว่า แค่การมีแผนที่แผ่นเดียวจะเปลี่ยนสำนึกของคนได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเสริมด้วยไหมอะ
คำถามดีมากครับ แผนที่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่ทรงพลัง แต่มันทำงานควบคู่ไปกับการปฏิรูปการปกครองครับ
อ๋อ
การส่งข้าหลวงจากส่วนกลางไปปกครองหัวเมืองต่างๆ เช่นล้านนา ก็เพื่อให้การควบคุมพื้นที่ภายในเส้นเขตแดนบนแผนที่เป็นจริงขึ้นมา เมื่อชาติมีร่างกายแล้ว ความเป็นไทยก็ถูกนิยามว่าเป็นทุกสิ่งที่อยู่ข้างในเส้นนี้ และอะไรก็ตามที่อยู่นอกเส้นก็คือความเป็นอื่นทันที จากเดิมที่การเสียดินแดนเป็นเรื่องของกษัตริย์แพ้สงคราม ก็กลายเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวของคนทั้งชาติ เพราะมันคือการถูกฉีกร่างกายของชาติออกไป
ใจแล้วค่ะ พอชาติมีร่างกายหรือ Geo-body ที่ชัดเจนแล้ว ภารกิจต่อมาของชนชั้นนำก็คือการสร้างจิตวิญญาณ หรือสำนึกร่วมให้กับร่างกายนั้น ซึ่งเหมือนว่านี่คือภารกิจหลักในสมัยรัชกาลที่ หก เลย จนท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งชาตินิยมไทย
ใช่ครับ และเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่ง ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นก็คือ วาทกรรมชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากคติ God King and Country ของอังกฤษ การผูกสามสถาบันนี้เข้าไว้ด้วยกันอย่างแนบแน่น มีความหมายทางการเมืองที่ลึกซึ้งมาก มันทำให้การรักชาติไม่สามารถแยกออกจากความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ได้โดยปริยาย ใครก็ตามที่ถูกมองว่าท้าทายสถาบันกษัตริย์ ก็จะถูกตีความว่าเป็นการทำลายชาติไปในตัว
นอกจากนั้นยังมีการใช้เทคนิคการสร้างความเป็นอื่นหรือ othering ด้วยใช่ไหมคะ ในบทพระราชนิพนธ์ต่างๆ ที่ทรงใช้นามปากกาว่าอัศวพาหุ มีการเปรียบเทียบชาวจีนว่าเป็นยิวแห่งบูรพาทิศ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เห็นได้บ่อยในประวัติศาสตร์โลกเลยนะคะ คือการสร้างศัตรูร่วมขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้คนในชาติรู้สึกเป็นพวกเดียวกันและสามัคคีกันมากขึ้น
ถูกต้องครับ เป็นกลยุทธ์คลาสสิกในการสร้างชาติเลย แล้วก็ยังมีการก่อตั้งกองเสือป่าและลูกเสือ ซึ่งเปรียบเสมือนสถาบันที่บ่มเพาะอุดมการณ์ราชาชาตินิยมให้กับเยาวชนและข้าราชการโดยตรง เพื่อสร้างพลเมืองที่พร้อมจะสละชีพเพื่อชาติ ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลาง นี่คือกระบวนการบรรจุจิตวิญญาณให้กับภูมิกายาที่สร้างขึ้นก่อนหน้านี้ครับ
พอมาถึงยุคหลังการปฏิวัติ สองสี่ เจ็ดห้า โดยเฉพาะในสมัยของจอมพลปพิบูลสงคราม นี่เหมือนการสร้างชาติมันเปลี่ยนเกียร์เลยนะคะ จากที่เคยเน้นเรื่องอุดมการณ์ความจงรักภักดี มันกลายมาเป็นเรื่องที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวันของคนเลย
เปลี่ยนเกียร์ครั้งใหญ่เลยครับ ภารกิจการสร้างชาติถูกส่งต่อมายังคณะราษฎร แต่จุดเน้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากที่เคยเน้นสถาบันกษัตริย์ ก็มาเน้นที่รัฐธรรมนูญ และที่สำคัญคือเชื้อชาติแทน โดยเฉพาะในยุคจอมพลป ที่การสร้างชาติถูกผลักดันไปจนถึงขีดสุด ผ่านนโยบายที่เรียกว่ารัฐนิยม ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งใหญ่ของไทยเลยครับ
พอพูดถึงรัฐนิยม ภาพจำของหลาย ๆ คน คือการบังคับให้สวมหมวก เลิกนุ่งโจงกระเบน หรือเปลี่ยนชื่อประเทศ มันเหมือนกับการที่รัฐเข้ามาจัดระเบียบวิถีชีวิตของผู้คนอย่างเข้มข้นเลย
เข้มข้นมากครับ แต่ละฉบับมีความหมายซ่อนอยู่ลึกกว่าที่เห็น อย่างรัฐนิยมฉบับที่ หนึ่ง ที่เปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทยในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เนี่ย นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนป้ายชื่อนะครับ แต่มันคือการประกาศก้องว่า ประเทศนี้ให้ความสำคัญกับเชื้อชาติไทยเป็นหลัก และยังสอดรับกับแนวคิดมหาอาณาจักรไทย หรือ Pan-Thaism ที่ต้องการจะรวบรวมคนเชื้อสายไทย ที่กระจัดกระจายอยู่นอกประเทศให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งด้วย
แล้วอย่างการห้ามเรียกชื่อคนตามภูมิภาคเหรอคะ อย่างไทยเหนือ ไทยอีสาน นี่ก็เพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือรัฐนิยมฉบับที่ สาม ที่สั่งให้เรียกว่าไทยเหมือนกันหมด เพื่อสลายอัตลักษณ์ท้องถิ่น และหลอมรวมให้กลายเป็นไทยแบบเดียวกัน ส่วนรัฐนิยมฉบับที่ สิบ ที่กำหนดเรื่องการแต่งกาย ให้สวมหมวก เลิกนุ่งโจงกระเบน ก็เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ของชาติให้ดูซีวิไลซ์ในสายตาชาวโลก จะเห็นได้ว่าในยุคนี้รัฐเข้ามาควบคุมชีวิตส่วนตัวของประชาชนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตั้งแต่การกิน การอยู่ การแต่งกาย ไปจนถึงความคิด วาทกรรมเรื่องการสร้างชาติหรือ nation building กลายเป็นภารกิจและหน้าที่ของพลเมืองทุกคน และชาติในยุคนี้ก็มีลักษณะเป็นรัฐชาติ หรือ nation state ที่อำนาจรัฐเข้มแข็งที่สุด
มาถึงตรงนี้มันทำให้เข้าใจความขัดแย้งในยุคเรามากขึ้นเลยนะคะ ที่เรามักจะใช้คำว่า รัฐชาติติดปากจนเหมือนเป็นคำเดียวกัน แต่เวลาคนวิจารณ์การทำงานของรัฐบาล หรือหน่วยงานราชการกลับถูกหาว่าเป็นพวกชังชาติ ทั้งที่สองคำนี้อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันเสมอไป ซึ่งก็ตรงกับแนวคิดของศาสตราจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ที่ชี้ว่าปัญหาใหญ่ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่รัฐพยายามผูกขาดความเป็นชาติไว้แต่เพียงผู้เดียว
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ ศาสตราจารย์นิธิได้ให้คำนิยามที่แหลมคม เพื่อแยกสองสิ่งนี้ออกจากกัน ท่านอธิบายว่า รัฐ state คือโครงสร้างอำนาจ คือกลไกราชการ คือกองทัพ คือกฎหมาย ซึ่งในทางปฏิบัติมักจะเป็นสมบัติของคนส่วนน้อย มีเป้าหมายหลักเพื่อรักษาระเบียบและอำนาจของตัวเองไว้
อื อืม
แต่ชาติ Nation คือชุมชนในจินตนาการหรือ Imagine Communities ที่ประชาชนทุกคนควรจะเป็นเจ้าของร่วมกันอย่างเสมอภาค และมีเป้าหมายเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของสมาชิกทุกคนในชุมชนนั้น
เหมือนกับว่ารัฐคือฮาร์ดแวร์หรือโครงสร้าง แต่ชาติคือผู้ใช้งานทั้งหมด แต่บางทีฮาร์ดแวร์ก็ทำงานเพื่อปกป้องตัวเองมากกว่าจะบริการผู้ใช้งาน แล้วความขัดแย้งมันเกิดขึ้นตรงไหนคะ
ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นเมื่อความมั่นคงของรัฐ ถูกนำมาใช้ในทางที่สวนทางกับความมั่นคงของชาติครับ
อ๋อค่ะ
บ่อยครั้งที่รัฐอ้างเรื่องความมั่นคงของชาติ เพื่อใช้เป็นเหตุผลในการจำกัดสิทธิเสรีภาพ หรือแม้กระทั่งปราบปรามประชาชน ซึ่งแท้จริงแล้วประชาชนคือองค์ประกอบสำคัญที่สุดของชาติ การกระทำเช่นนี้จึงอาจไม่ใช่การรักษาความมั่นคงของชาติ แต่เป็นการรักษาอำนาจของรัฐเอง และนี่คือที่มาที่ทำให้คนที่อาจจะแค่ชังรัฐที่ไร้ประสิทธิภาพ หรือมีการคอร์รัปชันกลับถูกป้ายสีและตราหน้าว่าเป็นพวกชังชาติไปโดยปริยาย
ซึ่งก็นำมาสู่ปรากฏการณ์ในยุคปัจจุบัน ที่เราเห็นการต่อสู้เพื่อนิยามความหมายของชาติกันอยู่ตลอดเวลา มีความพยายามจากภาคประชาชนที่จะดึงความหมายของชาติ ให้กลับมาผูกโยงกับประชาชนมากกว่าที่จะผูกติดอยู่กับสถาบันหรือโครงสร้างอำนาจตามจารีตเพียงอย่างเดียว
ถามต่อความเป็นไทย แบบเหมารวมที่ถูกสร้างขึ้นในยุครัฐนิยม แล้วหันมาให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางวัฒนธรรมและชาติพันธุ์มากขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการต่อสู้เพื่อทวงคืนความเป็นเจ้าของชาติ กลับมาสู่มือของประชาชนทุกคนครับ
โอ้โห การเดินทางของคำว่าชาตินี่มันน่าทึ่งและซับซ้อนจริง ๆ นะคะ จากที่เป็นเพียงสภาวะธรรมทางจิตที่ว่าการเกิดคือทุกข์ในพุทธศาสนา เดินทางผ่านยุคสมัยจนกลายเป็นดินแดนที่มีรูปร่างจับต้องได้ที่เรียกว่าภูมิกายา และท้ายที่สุดก็กลายมาเป็นสมรภูมิของการต่อสู้เพื่อนิยามความหมายในทางการเมืองจนถึงทุกวันนี้
ถ้าจะให้สรุปเชิงสังเคราะห์นะครับ ชาติไม่ใช่สิ่งที่เป็นรูปธรรม หยุดนิ่ง หรือสมบูรณ์แล้วในตัวเอง แต่มันคือกระบวนการที่กำลังเกิดมาอยู่ตลอดเวลา ผ่านการต่อสู้ทางความคิด การตีความประวัติศาสตร์ และการต่อรองทางการเมืองที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ และนี่อาจจะเป็นประเด็นสุดท้ายให้เราได้ไปขบคิดกันต่อ บางทีชาติอาจไม่ใช่คำตอบสุดท้ายที่สำเร็จรูป แต่ชาติอาจเป็นเพียงพื้นที่ของการถกเถียงและต่อรองความหมาย และนั่นอาจจะเป็นความหมายที่แท้จริงของชาติในระบอบประชาธิปไตยก็ได้ครับ คือพื้นที่ที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนให้มาร่วมกันนิยามอนาคตของการเกิดร่วมกัน ตราบใดที่ยังคงมีคำถามว่าชาติคืออะไร และชาติเป็นของใคร ตราบนั้นกระบวนการสร้างชาติก็จะยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด